จำได้ไหมครับ อ่าแล้วใครอ่ะนายกคนไหน ที่เขาไป ใช้หนี้ภายในสองปี ยังจำได้นะครับ อ่า แต่จริงๆแล้วเนี่ย ท่านบอกว่า ปี ห้าสองนะครับ คนไทยจะหมด ความยากจนคนความยากจนจะหมดจากในเมืองไทย ซึ่งช่วงนั้นเราเชื่อ เพราะเห็นทำมาแล้ว ใช่ไหมครับ แต่ว่า ยังไปไม่ถึงเลยปีห้าสองปีสี่เก้าก็โดนปฏิวัติไปแล้ว จากวันนั้นถึงวันนี้ปีนี้ปีหกสองแล้วนะครับ เราหายจนยังครับ จนกว่าเดิมอีกใช่ไหมครับ ฉะนั้น ท่านต้องจำไว้เลย ถ้าตอนนี้เราไม่ได้เชิญเข้ามาอีกแล้ว เราเชิญเข้ามาหรือเปล่า เราเรียกเขาหรือเปล่า เขามาเองใช่ไหม ฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องครับ ต้องจำไว้อย่าเลือกผิดนะครับถ้าเลือกผิด ท่านจะจนอีกนาน นะ จะจนอีกนานฉะนั้นขอเรียนพ่อแม่พี่น้องว่า เราส่งแค่นี้ก็พอแล้วเราไม่อยากให้ลูกหลานเราจบจนต่อฉะนั้นพวกเราต้องร่วมใจกันเราจะไม่ยอมให้ มรดกบาปนี้ ตกไปถึงลูกหลานเราอีกเป็นอันขาดใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ
ได้ยินท่านหัวหน้าพูดชัดเจนแล้วนะคะ จนพอแล้วต่อไปนี้จะรวยแน่นอนต้องเลือกพรรคอะไรคะ พรรคเพื่อชาติพรรคเดียวเลยนะคะท่านได้ เสียสละท่านสงครามนะคะเสียสละมาทำเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อชาติเพื่อที่จะได้ฟื้นฟูประเทศไทยก้าวข้ามความขัดแย้งฟื้นเศรษฐกิจให้แข็งแกร่งพรรคเพื่อชาติต่อไปก็จะขอให้พี่น้องทุกท่านนะคะได้พบกับท่านจตุพรพรหมพันธ์นะคะซึ่งเป็นขวัญใจของพวกเราเลยค่ะปรบมือต้อนรับท่านหน่อยค่ะ เสียดายจังเลยท่านไม่ได้ลงอ่ะเสียดายจังเลยไม่ทราบว่าเพราะอะไรอะค่ะนะคะเสียดายมากๆเลย
พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้เป็นวันศุกร์แห่งชาติ ผมจะจะรีบการปราศัยเพราะว่าท่านอาจจะต้องกลับไปดูรายการคืนความสุข เป็นรายการที่สร้างเรตติ้งให้ทีวีของลาวในเวลาเดียวกันเนี่ยมีเรตติ้งสูงสุด คนหนีทีวีไทยไปดูทีวีลาวในเวลานั้นเนี่ย ทำให้บางช่องไม่ว่าจะเป็นลาวสตาร์ นะครับทุกคนก็รอว่าเมื่อไหร่จะถึงวันศุกร์เสียทีเรตติ้งของ ลาวสตาร์ก็สูงที่สุด วันนี้เนี่ยนะครับอย่างที่ท่านอาจารย์ลลิตา ท่านหัวหน้าสงครามได้พูดนะครับว่า วันนี้ประชาชนคนไทย มีความยากลำบากจริงๆไปที่ไหนก็เจอคนทุกข์ รัฐบาลก็มีหน้าที่ว่าแก้ไขปัญหาได้รู้ทุกเรื่อง เป็นทุกอย่าง วันก่อนผมบอกไปครั้งหนึ่งว่าเป็นทุกเรื่องขาดอย่างเดียวที่ไม่เป็นคือสับปะรดเนี่ย คือบริหารไม่เป็นสับปะรดจริงๆ เรื่องที่มันควรจะได้ประโยชน์ มันก็เกิดความเสียหาย ตลอดระยะเวลามาห้าปีนี้ บ้านเมืองก็ไม่มีใครไปตรวจสอบได้ เป็นรัฐบาลที่ใช้งบประมาณมากกว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ไม่มีองค์กรไหนไปตรวจสอบได้ ตรวจอะไรก็ไม่เจอสักอย่าง เห็นนาฬิกาเต็มข้อมือยังหาไม่เจอเลย คือพูดง่ายๆว่าไม่มีใครไปยุ่งอะไรเลยในตลอดระยะเวลาร่วมห้าปี ผิดกับรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ไหนต้องเจอกันอภิปรายไม่ไว้วางใจ เดี๋ยวเจอปปช เดี๋ยวเจอศาลรัฐธรรมนูญเดี๋ยวเจอกกต แต่คสชนี้ไม่เจออะไรเลย แต่ว่าบริหารประเทศชาติจนคนไทย จนกันหมดทั้งประเทศ วันนี้เนี่ยนะครับ พยายามอธิบายนะครับว่าค่าเฉลี่ย จี ดี พี ดีทั้งประเทศคือเอาคนจนไปหารบวกกับคนรวย คนรวยก็รวยเอาคนจนก็จนลง จนกระทั่งช่องรวยกับช่องจนเนี่ย ห่างกันเป็นลำดับหนึ่งของโลกไปแล้วที่เขาเรียกว่าความเหลื่อมล้ำนั่น วันนี้พรรคเพื่อชาติ มีภารกิจนอกจากการทวงคืนประชาธิปไตย ด้วยการเลือกตั้ง วันนี้ก็ รองนายกวิษณุก็เริ่มส่งเสียงว่า อย่างไรต้องเลือกตั้ง วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม อีกแล้วครับท่าน
มันเป็นไปได้ไหมพี่
ผมเลยตั้งฉายาเนี่ยนะครับ หัวหน้าคณะนี้ผมเรียกชื่อว่าคุณบุญเลื่อน เลื่อนมาแล้วห้าครั้ง วันนี้ก็บอกกับพี่น้องทุกแห่งว่าเขาไม่ได้โกหกนะที่เลื่อนห้าครั้งเนี่ย เขาแค่โกห้าเอง แต่ครั้งนี้เนี่ยนะครับครั้งที่หกจะโกหกจริงๆแล้วและจะไปแบบพลเอกสุจินดาน่ะที่โกหก ดังนั้นเนี่ยนะครับ เวทีเล็กๆแบบนี้ครับ แบบที่คุณพิมานมาศได้ชวนเรากันมาเนี่ย ท่านอาจารย์ลลิตาหัวหน้าสงครามคงจะแลเห็นสมัยก่อนคุณสมัครเนี่ยวงเล็กๆแบบเนี้ยที่ได้ล้านเสียงค่ำๆก็ไปตามชุมชนไปพูดจาปราศัยพี่น้องประชาชนก็ถ่ายทอดคำพูดกันไป แต่เวลานี้เราถ่ายทอดผ่าน YouTube Facebook เนี่ยนะครับรวดเร็ว ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ทรงด้วยพลานุภาพ ภารกิจของพรรคเพื่อชาติที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนั้น นั่นคือการแก้ไขปัญหาความยากจนให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งต้องยอมรับความเป็นจริงว่าทั้งกรุงเทพ และต่างจังหวัด สิ่งที่เหมือนกันเวลานี้ไม่มีอะไรแตกต่างเลย ระหว่างคนเมืองหลวงกับคนชนบท คือจนเท่ากันหมด ซึ่งหารัฐบาลไหนเก่งเท่ากับรัฐบาลนี้ไม่ได้อีกต่อไป และมีหนำซ้ำเนี่ยนะครับ คิดจะมาตั้งพรรคการเมือง จะขอต่ออายุกันเองกันอีกอีกสี่ปี เขียนกฎหมายพระราชบัญญัติยุทธศาสตร์ชาติ ล่วงหน้าอีกยี่สิบปี คือถ้าห้าปีนี้มันดี ไปที่ไหนเนี่ยครับคนยิ้มแย้มแจ่มใส ล้วงกระเป๋าไปมีตังค์ไอ้นี่ล้วงกระเป๋าไปตังค์ก็ไม่มี ได้แต่ฝุ่นเต็มปอดอยู่แบบนี้ไม่ไหวจริงๆ รัฐบาลเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ มากมาย บริหารประชาชนมีตังค์ในกระเป๋า รัฐบาลนี้เนี่ยนะครับบริหารไปคนได้ฝุ่นเต็มปอดหมด เพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องว่า พรรคเพื่อชาติจึงไปเลือก สงครามกิจเลิศไพโรจน์มาเป็นหัวหน้าพรรค มีภารกิจคือการแก้ไขปัญหาความยากจนให้กับพี่น้อง คือผมเองนี่พูดว่าจะแก้ไขปัญหาความจนให้กับพี่น้องไม่ได้หรอก คนก็จะชี้หน้าว่ามึงเอาตัวเองให้รอดซะก่อน แต่สงครามกิจเลิศไพโรจน์ สามารถอธิบายได้ ก่อนจะเล่าถึงสงครามกิจเลิศไพโรจน์เราจะถอยย้อนให้พี่น้องได้ฟังว่า ความจริงคนไทยไม่ควรอยู่ในสภาพนี้เลย ความจริงคนไทยนี่นะครับต้องดีกว่ามาเลเซียจ่อกับสิงคโปร์ แต่นี่ตอนนี้นะครับตามหลังพม่ากับตามหลังตามหลังลาวตามหลังเขมรอยู่เนี่ย เพราะแต่ละประเทศเหล่านี้เขา แซงหน้าประเทศไทย เมื่อหลายสิบปีก่อนเกาหลีใต้เนี่ย มาดูแผนพัฒนาเศรษฐกิจ ของประเทศไทย กลับไปพัฒนาเกาหลีใต้เจริญ ประเทศไทยต้นแบบกลายเป็นเกาหลีเหนือแทนเลยทีนี้ ผมเปรียบเทียบว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ พี่น้องดูฟุตบอลไหมครับ เอายุคปิยพงษ์ผิวอ่อนประเทศญี่ปุ่นเคยชนะไทยไหมอ่ะ เราชนะญี่ปุ่นทุกทีเกาหลีใต้เนี่ยนะครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ ปัจจุบันเนี่ยครับเราไม่เคยชนะญี่ปุ่นเลย เพราะอะไรครับประเทศไทยมันอยู่กับที่ ประเทศเหล่านั้นเนี่ยพัฒนากันโดยตลอด ถามว่าเราอยู่กับที่เพราะว่าอะไรเพราะว่าบ้านเมืองมันไม่เป็นประชาธิปไตย การปกครองมันไม่มีความต่อเนื่อง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยนะครับล้มระเนระนาด ที่เรียกว่าวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยนะครับ เศรษฐกิจพังพินาศหมด ทรัพย์สินของคนไทยที่อยู่กับอยู่กับสถาบันการเงินไปรวมในปรสแล้วไปขายให้ต่างชาติเนี่ย และต่างชาติก็มาเก็บตังคนไทยต่อเนี่ย บ้านเมืองเนี่ยครับลำบากอันแสนสาหัส แต่ก็มีการกู้ชาติกู้เมืองกันได้ ทั้งที่ประเทศเวลานั้นเนี่ยนะครับต้องกู้เงิน ไอ เอ็ม เอฟ ไอ เอ็ม เอฟ นี่จะให้ตังประเทศไหนเนี่ยมันต้องแลกกับอิสรภาพ ที่เรียกว่าเขียนจดหมายแสดงเจตจำนง ต้องเช่นว่าต้องตรากฎหมายที่เรียกว่ากฎหมายขายชาติสิบเอ็ดฉบับนั่นแหละ หรือให้บริษัทที่เกี่ยวข้อง นะครับกับการซื้อสินทรัพย์ ในประเทศไทยนี้ที่ ไอ เอ็ม เอฟ ชี้ให้มาเป็นที่ปรึกษากระทรวงการคลังเนี่ย เราเสียผลประโยชน์มากมาย ถ้ารัฐบาลในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เนี่ย ไม่เลือกหนทางปลดแอก ไอ เอ็ม เอฟ กันก่อนเนี่ยไทยจะเสียหายมากกว่านี้ เวลานั้นเนี่ยครับประเทศไทยเนี่ยไม่มีใครกล้าเชิญไปเยือนประเทศอื่นเลย ทุกประเทศกลัวประเทศไทยมากที่สุด ไม่ได้กลัวทางการทหารแต่กลัวว่าประเทศไทยจะไปยืมตังค์ประเทศเขา เดี๋ยวก็ไปกู้ประเทศนู้นไปกู้ประเทศนี้กู้ไปหมด แต่ว่าเมื่อใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ หมดและวันใช้หนี้ก็เป็นการประกาศปลดแอกประเทศไทยจาก ไอ เอ็ม เอฟ ก็พาประเทศมันฟื้นกันมาได้ สถานการณ์วันนี้ก็เลวร้ายกันไม่ได้ต่างกันหรอกครับ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องทำให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยก่อน ความจริงเนี่ยนะครับปี สี่สิบสี่ ถึงปี สี่สิบแปด บ้านเมืองนี่ปกติแล้ว คนจากไม่มีตังมีตังแล้ว ลูกหลานคนยากคนจนส่งไปเรียนหนังสือพี่น้องผ่อนรถ ผ่อนรากันได้ทำมาค้าขายคล่อง มีเงินเก็บกันแล้ว ปี สี่สิบแปดนี่ก็ประกาศภารกิจกันว่าต่อไปนี้สี่ปีเนี่ย จะทำให้คนไทยหายจน ในปี สองพันห้าร้อยห้ ห้าสิบสอง เวลานั้นเนี่ยนะครับคนก็ไทยก็เชื่อแล้วว่าจะหายจนอีกสี่ปีข้างหน้า แต่ปรากฏว่ารัฐบาลนั้นต้องหายก่อนคนไทยจะหายจนถูกยึดอำนาจเสียก่อน พี่น้องลองดูว่าโอกาสของประเทศไทยมันควรจะจบปีห้าสอง วันนี้หกสองจนหนักยิ่งกว่าเดิมอีก เพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องว่า ภารกิจเรื่องการทำให้คนไทยหายจนเนี่ย เป็นภารกิจของพรรคเพื่อชาติ ที่ต้องเลือกเอาสงครามกิจเลิศไพโรจน์มานั้น เพราะ สงครามกิจเลิศไพโรจน์นั้น เหมือนกับประเทศไทยทุกอย่าง เริ่มต้นด้วยความไม่มีมาก่อน มีชีวิตตอนเกิดนะครับมีความทุกข์ยากไม่ได้แตกต่างไปจากพี่น้อง ชุมชนทรัพย์สินเก่า ว่ากันไปแล้วลำบากกว่ากันเสียด้วยซ้ำ บ้านเกิดในพื้นดินเหนียวหลังคามุงหญ้าคา ฟากไม้ไผ่ ไม่มีตังเป็นลูกคนจนวิ่งขายเรียงเบอร์เหมือนกับพี่น้องเราเนี่ยครับ วิ่งวันละยี่สิบกิโลเหมือนขายไม่ทัน และเรียงเบอร์เนี่ยครับ เดือนก็สองครั้ง ขายทุกสิ่งทุกอย่าง ได้ตังพศนั้นรวบรวมได้สามสิบบาทยืมญาติอีกร้อยเนี่ย สู้ชีวิตจากเงินร้อยสามสิบ จนกระทั่งเนี่ยนะครับความ อุตสาหะวิริยะ ความสำเร็จสูงสุดกลายเป็นเศรษฐีหมื่นล้านเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้ากว่าหกห้าง แต่พอปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเนี่ยครับพังระเนระนาดกันไปหมด สงครามกิจเลิศไพโรจน์เนี่ยครับก็ได้แรงเหวี่ยงกระทบเหมือนกัน จากหกห้างเหลือสี่เหลือสองห้างพศนั้นนะครับนักธุรกิจล้มละลายฆ่าตัวตายกันเต็มหมด แต่สงครามกิจเลิศไพโรจน์นะครับยืนฟันฝ่า ประเภทที่ว่าไม่หนีและก็ จ่ายหนี้ด้วย จนกระทั่งกลับมายืนหยัดได้เหมือนเดิม วันนี้กลับมาแข็งแรงแล้ว ธุรกิจทั้งหมด ได้มอบให้ลูกให้หลานเข้าไปทำหน้าที่ไม่มีอะไรน่าห่วงใยในเรื่องของส่วนตัว วันนี้เมื่อพี่น้องประชาชนคนไทย มีความยากจน ขอได้ทำหน้าที่เพราะตัวเองเนี่ยจนมาก่อน ไม่มีมาก่อน ดังนั้นเนี่ยนะครับภารกิจความตั้งใจเดิมที่ต้องการเห็นคนไทยหายจน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง คนที่ประกาศไม่มีโอกาสจะได้ทำเพราะถูกยึดอำนาจเสียก่อน ภารกิจอันนี้สงครามกิจเลิศไพโรจน์เนี่ยนะครับ ซึ่งผ่านชีวิตมาจริงๆทำทุกอย่างกันมาจริงๆไม่ใช่ว่าอ่านมาว่าจะแก้ไขอย่างไร แต่นี่สู้ชีวิตมาทุกอย่าง อธิบายได้ทุกขั้นตอนว่า กว่าจะได้แต่ละแต่ละบาทแต่ละสตางค์ เวลาล้มเนี่ยนะครับปางตายมันล้มอย่างไร กว่าจะฟื้นกันมาได้เนี่ยนะครับ วันนี้ แนวทางของพรรคเพื่อชาติคือการฟื้นประเทศไทย ประเทศไทยเวลานี้เมื่อคนจน เราจำเป็นจะต้องหานายก ที่มีศักยภาพ และก็มีผลงานจากการต่อสู้ชีวิตที่ผ่านมานะครับต้องดูแกก่อนว่าแกจนหรือเปล่าแกแก้ความจนให้กับตัวเองได้หรือเปล่า วันนี้เนี่ยนะครับเป็นคนเหมาะสมกับเวลาของประเทศไทยมากที่สุด พี่น้องชุมชนทรัพย์สินเก่า ต้องการหายจนเลือกสงครามกิจเลิศไพโรจน์พรรคเพื่อชาติครับ ประเด็นต่อมาครับพี่น้องที่รักทั้งหลาย วันนี้เนี่ยนะครับ ผมเองมีโอกาสได้ไปทั่วทั้งประเทศกับหัวหน้าสงคราม เกษตรกรผมยกตัวอย่าง พี่น้องส่วนใหญ่ก็มีญาติพี่น้องมาจากต่างจังหวัดกันทั้งนั้นนะ เป็นยุคสมัยที่ ชาวนาก็ขายข้าวขาดทุน ชาวสวนอ้อยก็ขายอ้อยขาดทุน ขายมันขายขาดทุน ทุกอย่างขาดทุนหมด เมื่อพี่น้องในชนบทไม่มีปัญญาเนี่ยนะครับที่จะจับจ่ายใช้สอยเนี่ย ในเมืองเนี่ยนะครับพี่น้องที่ หาของขายขายของตามร้านต่างๆรายได้มันหายไปวับ ไปตลาดก็มีแต่แม่ค้าพ่อค้าหาคนซื้อไม่ได้ บริหารประเทศเนี่ยนะครับที่ผมเล่าไปน้องฟังเมื่อกี้ว่า ขนาดร้านส้มตำยังเจ๊งมันมีรัฐบาลไหนบ้าง บริหารจนร้านส้มตำเจ๊ง นี่เจอหน้านี่จะบอกกันสุดยอด เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็น ปกติร้านส้มตำนี่เป็นอาหารคนจนที่สุดแล้วเนี่ยครับกินได้ทุกภาค แต่นี่บริหารจนร้านส้มตำเจ๊งไอ้ร้านอื่นไม่ต้องนั่นเลย ผมเรียนกับพี่น้องว่า ความทุกข์ของพี่น้องเหล่านี้เนี่ยนะครับไปพูดกับพี่น้องต่างจังหวัด บอกว่าพี่น้องมีหน้าที่ในการเพาะปลูก หน้าที่การขายสินค้าทางการเกษตรให้ได้กำไร เป็นหน้าที่ของสงครามกิจเลิศไพโรจน์ เขาจะทำกำไรให้กับพี่น้อง เพราะฉะนั้นรัฐบาลใดให้เกษตรกร ปลูกพืชและขายขาดทุนรัฐบาลนั้นสมควรไปไม่สมควรที่จะนั่งอยู่ให้เป็นปัญหาของชาติเหมือนกับเช่นทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นถ้าชนบทมันแข็งแรง เมืองมันก็แข็งแรงเราก็มีกำลังเนี่ยนะครับที่จะจับจ่ายใช้สอย เงินร้อยบาทมันก็หมุนหลายรอบห้ารอบหกรอบรัฐก็ได้ภาษี ประชาชนก็มีรายได้ แต่ห้าปีนี้พี่น้องที่เราทั้งหลาย เราก็ปางตายกันทั่วหน้าไอ้นี่ให้ใจอยู่แบบนี้อีกยี่สิบปี แล้วไม่รู้ว่ามันจะอยู่ครบยี่สิบปีหรือเปล่า แต่คนไทยเนี่ยต้องอยู่ยี่สิบปี ผมเรียนกับพี่น้องว่า จึงเป็นภาระหน้าที่ของพวกเรา ที่จะต้องออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งกันเอาเชื่อกันสักครั้งว่าวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมอีกแล้ว พี่น้องไปเลือกพิมานมาศนี่แหละ พิมานมาศเนี่ยครับทุกเสียง ก็จะเป็นเสียงให้กับพรรคเพื่อชาติ ให้กับสงครามกิจเลิศไพโรจน์และมวลสมาชิกทั้งหมด และก็จะเป็นเสียงของฝ่ายประชาธิปไตย ทุกคะแนนเสียงของพรรคเพื่อชาติจะไปเทรวมกับฝ่ายประชาธิปไตยให้ชนะฝ่ายเผด็จการให้จงได้ครับพี่น้องที่ทั้งหลาย จึงขอแรงพี่น้องชาวชุมชนทรัพย์สินเก่า ช่วยพิมานมาศกันนะครับ วันนี้อยู่กันไม่กี่คนที่นี่ ก็ช่วยบอกกันต่อกันไปบอกกันร้อยคนพันคน อย่างนี้นะครับ คุณสมัครสุนทรเวชอดีตนายกรัฐมนตรีหลายคนก็ปราศัยกันแบบนี้ เป็นล้านไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย วันนี้ถ้าต้องการจะหายจน เลือกพรรคเพื่อชาติท่องไว้ เห็นหน้าสงครามไว้ สงครามแก้ไขไม่ได้ไม่ต้องถึงมือพี่น้องนะผมจัดการเอง เพราะฉะนั้นในพี่น้องมีความเชื่อมั่น เพราะสงครามกิจเลิศไพโรจน์เขาทำความสำเร็จ ทำพิสูจน์กันมาแล้ว ถ้าพี่น้องไปอิมพีเรียลสำโรงวันเสาร์วันอาทิตย์คนไม่ต่ำกว่าสองแสน ยิ่งกว่าตลาดนัด ยังคึกคักอยู่อีกที่นึง นะครับ ผมเรียนกับพี่น้องวันนี้ว่า ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตพี่น้องได้ นอกจากชีวิตนอกจากพี่น้องเอง วันนี้พี่น้องมีอะไร ที่ต้องการให้พรรคเพื่อชาติ มาแก้ไขปัญหากับพี่น้อง พี่น้องบอกพี่มานมาศมา พี่มานมาศก็ไปบอกสงครามกิจเลิศไพโรจน์บอกพรรค พรรคการเมืองที่ประสบความสำเร็จพี่น้องครับ ต้องเป็นพรรคการเมืองที่ฟังเสียงประชาชนเป็นสำคัญ ไม่มีนโยบายใดนะครับที่นักการเมืองจะคิดแทนประชาชนได้ดีกว่าประชาชนช่วยคิดให้กับพรรคการเมือง วันนี้พี่น้องต้องการให้พรรคเพื่อชาติ แก้ไขปัญหาอะไรกับพี่น้อง พี่น้องบอกพี่มานมาศมา พรรคเพื่อชาติเนี่ยนะครับก็จะเอาข้อเสนอของพี่น้อง มาเป็นนโยบาย เสนอกลับมายังพี่น้อง ในฐานะว่าพี่น้องเป็นเจ้าของนโยบาย พี่น้องเป็นเจ้าของพรรคเพื่อชาติ พรรคเพื่อชาติชนะการเลือกตั้ง นโยบายที่พี่น้องเสนอก็จะเป็นนโยบายรัฐบาล เพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องว่านี่คือความหวัง หลายคนอาจจะวิตกว่า แล้วสวสองร้อยห้าสิบว่ายังไง วันนี้ถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับ คิดจะเป็นนายกต่ออยู่ในบัญชีพรรคพลังประชารัฐ มีสองร้อยห้าสิบเสียงแล้วเราจะว่ายังไง พรรคเพื่อชาติยังมาหาเสียงแรกอยู่เลยนี่เขามีสองร้อยห้าสิบแล้ว บอกกับพี่น้องอย่าไปใส่ใจเฉยๆเอาไว้ ฝ่ายประชาธิปไตยรวมเสียงกันได้ได้สองร้อยห้าสิบ เขาไปรวมตัวเนี่ยนะครับให้ได้ยังไงก็ตาม ได้นายกรัฐมนตรีแต่บริหารประเทศไม่ได้อยู่ดี เวลามาด้วยสองสภาเวลาอยู่อยู่ด้วยสภาเดียว ถ้าเขากลายเป็นเสียงข้างน้อยในสภาผู้แทนราษฎร ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับให้มีความเชื่อมั่นในเสียงของประชาชน อย่าไปวิตกกับสองร้อยห้าสิบสว ให้เป็นอากาศธาตุไปเลย แต่เอาเสียงประชาชนให้เป็นของจริง พี่น้องเนี่ยนะครับช่วยกันมากากบาทเนี่ยนะครับชนิดที่หีบแตกกันเนี่ย วันนั้นคือวันเปลี่ยนแปลง วันนี้เราต้องกล้าเปลี่ยนเผด็จการให้มาเป็นประชาธิปไตยกันได้ ถ้าเผด็จการมันดีจริง ทั้งโลกมันเป็นเผด็จการไปแล้ว เวลานี้เนี่ยครับเหลือประเทศไทยอีกทักชาติไหนทักชาติ เป็นเนี่ยนะครับทั้งโลกเขาเห็นแล้วว่าเผด็จการ มันสร้างความล้าหลังให้เกิดขึ้นกับชาติ ขนาดพม่าแน่ๆเนี่ยนะครับห้าสิบปีท้ายที่สุดต้องคายฟันยาง ต้องให้มีการเลือกตั้งต้องคืนอำนาจให้กับประชาชน เผด็จการเนี่ยนะครับ สถานที่ท่องเที่ยว ประเทศไหนเป็นเผด็จการนักท่องเที่ยวหายหมด บรรดาเกาะแก่งทั้งหลายเนี่ยนะครับ ไม่มีใครมาเที่ยวเหตุผลเดียวเพราะบ้านเมืองเป็นเผด็จการ ไม่มีนักท่องเที่ยวที่ไหนในโลกว่าต้องแห่มาประเทศไทยเพราะที่นี่มีเผด็จการให้เราเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ไม่มี นักท่องเที่ยวเขาต้องการเนี่ยนะครับความปลอดภัยในชีวิต และความเป็นประชาธิปไตย การค้าขายก็เช่นเดียวกัน ประเทศที่เป็นเผด็จการไปเจรจาการค้านี่ขาดทุนทั้งนั้น จะขายของเขาชิ้นเนี่ยต้องซื้อของสองชิ้น ลองไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำทั้งหลายเถอะ ขาดทุนหมด เพราะฉะนั้นมันต้องแลกกับหลายสิ่งหลายๆอย่างเพราะความไม่เป็นประชาธิปไตย แต่ถ้าเราเป็นประชาธิปไตย เราจะมีความสง่างาม ในเจการเจรจานะครับไม่ให้ประเทศไทยตกมาเป็นเบี้ยล่าง วันนี้การศึกษาอัตราการเจริญเติบโต เราตามหลังพม่าลาวเขมรนะอย่าว่าแต่อัตราเติบโตทางเศรษฐกิจก็ไม่ได้ต่างกัน ประเทศไทยเรามาถึงจุดนี้กันได้อย่างไร วันนี้เนี่ยครับจึงชวนพี่น้องประชาชนชุมชนทรัพย์สินเก่าว่า เรามาร่วมฟื้นประเทศไทยกันเถอะ ถามว่าฟื้นกันอย่างไร วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาถ้ามีการเลือกตั้ง เลือกพรรคเพื่อชาติพรรคเพื่อชาติจะร่วมฟื้นประเทศไทยกับพี่น้องครับพี่น้องที่ทั้งหลาย ประเทศที่ควรจะดี ควรจะมีความร่ำรวยมันควรจะเป็นเช่นนั้น สองสร้างประชาธิปไตย ถ้าประชาธิปไตยเรามีความแข็งแรง เรารู้ข้อด้อยนี้นะครับ ฝ่ายคณะยึดอำนาจเนี่ยอ้างเหตุอย่างเดียว เรื่องอื่นเป็นเรื่องประกอบ บอกว่าคนไทยแตกแยก วันนี้เราอย่าไปแตกแยกกับใคร เพื่อไม่ให้เขาใช้มาเป็นสาเหตุแห่งความแตกแยก มาชวนทะเลาะก็ไม่ทะเลาะด้วย ถ้าอยากจะทะเลาะก็ทะเลาะกับพวกเดียวก็คือคสช.แต่จะทะเลาะด้วยการไปกากบาทพรรคตรงกันข้ามกับคสช.อย่างพรรคเพื่อชาติเนี่ยแก้ไขปัญหาได้ครับพี่น้องที่ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อบ้านเมืองต่างฝ่ายต่าง มีความเข้าใจกันแล้วว่า เราจะได้ตกเป็นเหยื่อของเผด็จการ วันนี้เนี่ยนะครับ จะมีการยุแย่กันอย่างไรเราข้ามพ้นเลยเพราะเรารู้ว่าถ้าเราเข้าไปกับดัก มีภาพความขัดแย้งกันเมื่อไร พวกนี้ก็เข้ามาทันที ข้าพเจ้าก็เข้ามารักษาความสงบ นี่สงบมาห้าปีแล้วนะครับ สงบจนกระทั่งสงัดกันแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราต้องเท่าทัน ไม่เดินไปให้เผด็จการมีช่องทางเข้ามาอีก เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เราทั้งหลาย เรามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรากันเถิด วันที่ยี่สิบสี่มีนา นะครับ พี่มานมาจะได้เบอร์อะไรก็ไม่รู้ เพราะว่าวันนี้ยังไม่มีพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งรู้แต่ว่าเห็นโลโก้พรรคเพื่อชาติ พี่น้องก็กากระบาด พี่น้องเชื่อผมนะครับว่า พลังของพี่น้องเปลี่ยนแปลงประเทศไทยได้ ผมก็อยู่ฐานะเดียวกับพี่น้องนะครับเป็นอะไรกันไม่ได้ มีความสุขอย่างเดียว ให้พี่น้องคนไทยหายจนบ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยอยากให้พี่น้องร่วมสร้างความสุขด้วยกันเถอะครับพี่น้องที่เราทั้งหลาย วันเลือกตั้งเรามาฉลองชัยด้วยกันด้วยความสุขของเรา หน้าที่ต่อไปนั้นให้เป็นเรื่องของพรรคเพื่อชาติกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่น้องชาวแขวงพระพลาทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ทีมพรรคเพื่อชาตินำโดยท่านสงครามท่านจตุพรยืนอยู่ด้วยกันกันค่ะค่ะค่ะนะคะ วันนี้มาพร้อม กันหมดเลยนะคะเพื่อที่จะมาให้พี่น้องทุกท่านได้รับทราบนโยบายของพรรคเพื่อชาติและเหตุผล ว่าทำไมพวกเราจึงต้องเลือกพรรคเพื่อชาติ ท่านสงครามหัวหน้าพรรคและ ท่านจตุพรพรหมพันธ์กองเชียร์ของเรานะคะ ได้อธิบายให้ท่านชัดเจนแล้วดิฉันอยากจะเรียนทุกท่านนะคะว่าขอให้ความมั่นใจสงครามการเลือกตั้งเพื่อประชาธิปไตยคราวนี้เรามีกองเชียร์สี่ทิศคือจตุพรทุกทิศต้องช่วยเราหมดค่ะพรรคเพื่อชาติต้องทำหน้าที่แทนท่านให้หายจนให้ได้ค่ะขอบขอบพระคุณทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใจอยู่แล้ว
ครับกราบขอบพระคุณนะครับ ขอให้ทุกพี่น้องทุกท่านนะครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ
พี่น้องคะดิฉันพิมานมาพิญญาวัฒน์นะคะเอ่อว่าที่ผู้สมัครสสนะคะยังไงต้องขอขอบพระคุณท่านพี่น้องทุกท่านนะคะที่ มีน้ำใจมาร่วมฟังนะคะการปราศัยของท่านจตุพรวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณจากจริงใจเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ ยังไงก็ขอคะแนนเสียงให้กับพรรคเพื่อชาติด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะ